สวัสดีค่ะ หนูน้อยวิถีบ้านๆนะคะ วันนี้ก็จะ พามาชม ทีมงานลุงรัศมีนะคะ มา ปรับที่นะคะ ทำเป็นบ้านสวนนะคะ อันนี้จะเป็นใน ขุดบ่อ ที่แมคโครอยู่นะกำลังจะทำที่ขุดบ่อนะคะ ทำเป็นบ่อ แล้วตอนนี้ก็กำลังปรับที่ ด้านนี้ก็จะยกเป็น เป็นบ้านนะคะ เนี่ย ด้านนี้จะยกเป็นบ้าน เป็นบ้านหนึ่งหลัง เป็นบ้านสวนนะคะ คล้ายๆกับโคกหนองนาแหละค่ะ ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง แมคโครกำลังขุดร่อนะคะ จะทำเป็น ขุดสวนนะคะ ไปขุดบ่อ จากที่ที่สวนนะคะ ปรับพื้นที่รถไถ กำลังปรับที่นะคะ แล้วก็จะมีการถมที่นะคะ ถมที่ขึ้นอีก ตอนนี้จะถมขึ้นอีกประมาณ โอ้ที่สามร้อยรถนั่นนี่ค่ะ ราวๆเนี่ย ยังกี่พอ อันนี้ที่ล็อกเนี่ยนะคะ คิดว่าจะขึ้นประมาณเกือบสามร้อยรถละ อันนี้ใหม่ที่สะสางออกแล้วนะคะ ด้านเนี่ย ก็จะไว้ไปเป็นฟืนเลยนะคะเนี่ย ไอหมูตอใหม่ก็จะไปทำเผาถ่านละค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็น บ่อนะคะขุดบ่อ ทำเป็นบ้านสวน หรือว่า จะออกมาในแบบ โคกหนองนาก็ไม่รู้นะคะ โอ้ ลงแล้ว นี่ที่สางๆออกนะคะ บ่อนี่กำลังดูอยู่นะคะ ว่าจะเอาประมาณ กว้างยาวขนาดไหน อันนี้จะเป็นบ่อ ก็จะทำขอบบ่อให้ใหญ่ขึ้นเลยนะคะ มันกว้าง อืม ฝุ่นกรุ๊บเลยค่ะ แดดก็ยังร้อนเลยนะคะตอนนี้ อืม พามาชม ทีมงานลุงรัศมีนะคะ กำลังปรับที่นะคะ ทำ บ้านสวน หรือว่าจะเป็นโคกหนองนาก็ไม่รู้นะคะ จะออกมาเป็นแบบไหน <laughs> พอต้นไม้ออกแล้ว โอ้ โล่งเลยค่ะ กว้างขวางเลยค่ะ ออกมาอยู่บ้านสวนก็ดีนะคะ สบายดีพร้อม ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาออกมาอยู่ข้างนอกกันเยอะนะคะ สะดวกสบาย ฟืนไฟก็ถึงหมดแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ โอ้ โอ้ อันนี้ก็จะได้ฟืนเยอะหน่อยนะคะ เพราะไม้ด้านนี้ก็จะเยอะ เป็นพวกตอไม้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกตอ ที่ร้อยเขา ตัดแล้วก็จะมีแต่ตอมันเอาไปไปเผาถ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูน้อยวิถีบ้านๆขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ฝากติดตามด้วยนะคะ หนูน้อยวิถีบ้านๆ โปรดติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ